หยุดตรงนั้นก่อนได้ไหม เรามีอะไรจะบอกอะ คือ ปีที่แล้วอะ เราไม่ได้ขึ้นสแตน ใช่ เราไม่ใช่เจ้าของยาดมอันนั้น แต่เหมียว เราไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเหมียวนะ จริงๆนะ
โอ้ยหลับก็ได้วะ เออ
ฮัลโหล อ่ะไหนไหนเมื่อวานเป็นไงไหนเล่ามาให้ฟังหน่อย แจงมาเลย อ่ะ
ไม่ก็ มันไม่ใช่อะไรคือกูก็จะไปอยากไปคืนยาดมเขาใช่ไหม
อ่ะ
เออกูก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นไปหาละกัน แล้วปรากฏพอไปถึงปุ๊บแม่งบอกว่า เออเขาไม่ใช่คนนั้นว่ะ
เฮ้ย แล้วนี่มึงโอเคปะวะ
กูโอเค กูไม่ได้อะไรอะ
แล้วนี่มึงยังจะ ตามหาตัวจริงอยู่ปะวะ
กูไม่ละขี้เกียจแล้วโอ๊ย
มันก็อย่างนี้แหละมึง ตามหาคนในพันทิปอะมันก็เหมือนตามหาชายแท้ในจุฬาคิวบอยนั่นแหละมึง
โอ๊ยมึงอย่าพูดไปนะน่ะ
แล้วนี่มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ ก็ไม่ได้ทำอะไรอะ แล้วมึงอะทำอะไร เฮ้ย มึงเดี๋ยวกูโทรกลับเดี๋ยวกูโทรกลับ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าของกระทู้จะเจอเขาหรือยังนะคะ แต่เรารู้จักกับคนที่เจ้าของกระทู้ตามหา เขาเป็นเพื่อนเรา แต่ตอนนี้ซิ่วไปอยู่จุฬาแล้ว เขาชื่อพีค่ะ ยังไงก็ขอให้ได้เจอกันไวๆนะคะ
เออฮัลโหลเหมียวตอนนี้พี่ที่ชมรมเขาตามหาแกกันใหญ่เลยอะ ได้ยินแล้วรีบกลับมานะ เออเหมียวเดี๋ยวงานแกอะเราช่วยทำให้ก่อนละกัน
พี่ก็
เอ้าเหมียวมาก็ดีแหละมาช่วยพี่เลือกหน่อยดิเอา
สวัสดีค่ะ
background สีอะไรดีวะสีชมพูหรือเหลืองแดง
เออ
เลือกไม่ถูกเลยอะ ชมพูหรือ
น้องว่าชมพูสวยกว่า
ใช่ไหมชมพูใช่ไหม
ค่ะแล้วพี่ไม่โกรธเหมียวเหรอ
โกรธเรื่องอะไรวะ
ก็เพิ่งมา
บ้าไม่โกรธมาก็ดีแล้วมาช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ไงมึง
นะ
ขอบใจสวยฉลาดเป็นนางเอกมากปะเนี่ย
ธรรมดา เฮ้ย
ไง
เห็นพีป่ะวะวันนี้มันมาปะ
เห็นมันซ่อมเพจอยู่ตรงลานจักรพงษ์อะทำไมวะ
อ๋อเหรอ ไม่มีอะไรอะ
แล้วนี่มึงจะไปหามันปะ คือถ้าจะไปหาเนี่ยกูจะฝากอันนี้ไปให้มันหน่อยเป็นโค้ดแปลเพจอะอยู่ในเนี้ย ฝากไว้ให้มันด้วยนะมึง
ได้ งั้นเดี๋ยวกูมา
โอเค
กูขอน้ำแล้วกันเนาะ โอเคมึงเจอกัน พี อ่ะซื้อน้ำให้ ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้คนอื่นวุ่นวายไปหมดเลยอะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปด้วย เดี๋ยวช่วย ถึงไหนแล้วอ่ะ
เหมียว อย่าหายไปไหนเองนะ
ครบยังอ่ะ
ครบแล้วแหละ
อ๋อ ครบแล้วครบไปนานๆแล้ว ครบนานยังเนี่ยฮะหมายถึงว่า ตั้งนับครบนานยัง
คบไปนานๆก็ได้
<coughs> ร้อนไหมแถวนี้
ร้อนเหรอ
นิดหน่อยไม่เป็นไร เออทำเถอะ พี่ ช่วยดูอันนี้หน่อยดิ แกว่า โค้ดนี้อ่ะใช้สีนี้กับสีนี้มัน เข้ากันไหม ก็อยากจะขอบคุณไง
หืม
โธ่
เหรอ เรื่องอะไรอะ เหรอ
ก็ทุกเรื่องแหละ แล้วก็ ตั้งแต่ มาแกก็ช่วยงานตลอดเลยเนี่ย แล้วก็ ขอบคุณเรื่องว่าปีที่แล้วด้วย คืน
อ่ะ อ่ะ
อ๋อพิธีของแกไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ก็ใช่
เออถือด้วยเดี๋ยว ช่วยนับไหนแล้ววะ ครบแล้วเนาะ
เหมียวโค้ดนี้มันดียังวะดูให้หน่อยดิ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ไปก็ไปดิ
ในวันที่ปัญหา
ชวนใช่ไหมเนี่ย
ถาโถมเข้ามาใส
เออ นับ
อะไร
่
ฮะ
อ๋อเสร็จแล้ว
นับใหม่ก็ได้
<laughs> ไม่ต้องก็ได้ ก็เนี่ยเดี๋ยวไปก็โอเค นอนนอนแถวเนี้ย นอนไหม